ก็ขอสวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมอีกเช่นเคยครับช่องสั่งจีแนลนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมาแจกรหัสเน็ตฟรีของค่าย DTAC นะครับ ก็จะมีในการทั้งหมด7ตัว7รหัสนะครับแต่ก่อนจะไปรับชมรับฟังนะครับก็ช่วยกดถูกใจกดกระดิ่งกด Subscribe และกดติดตามกันด้วยนะครับ และทุกครั้งนะครับก่อนที่จะกดสมัครทุกครั้งนะครับก็ไม่ควรมีเงินติดค้างไว้ในซิมนะครับเพื่อการหักเงินย้อนหลังนะครับในเน็ตของ DTAC นะครับก็จะมีทั้งรหัสเน็ตตัวใหม่ก็รหัสเน็ตตัวเก่านะครับแต่ก็ยังสามารถเลือกกดสมัครใช้งานได้อยู่นะครับ และพร้อมแล้วนะครับไปรับชมเน็ต DTAC ตัวที่ 1 กันเลยนะครับ เน็ต DTAC ตัวที่ 1 กดดอกจัน104ดอกจัน501สี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็ว10กิกระยะการใช้งานนาน1วันครับเน็ตตัวที่ 2เน็ตตัวที่ 2 กดดอกจัน170ดอกจัน13สี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็ว 250 MB ระยะการใช้งานนาน1วันนะครับเน็ตตัวที่ 3 นะครับ เน็ตตัวที่ 3 กดดอกจัน399ดอกจัน121สี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็ว2กิกระยะการใช้งานนาน7วันครับเน็ตตัวที่ 4 นะครับ เน็ตตัวที่ 4 กดดอกจัน212ดอกจัน6สี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็ว1กิกระยะการใช้งานนาน1วันครับเน็ตตัวที่ 5 นะครับ เน็ตตัวที่ 5 กดดอกจัน104ดอกจัน8สี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ต ความเร็ว10กิกระยะการใช้งานนาน1วันนะครับเน็ตตัวที่ 6 นะครับ เน็ตตัวที่ 6 กดดอกจัน399ดอกจัน55สี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็ว2กิกระยะการใช้งานนาน7วันนะครับเน็ตตัวที่ 7 นะครับตัวสุดท้าย รหัสเน็ตตัวที่ 7 กดดอกจัน140ดอกจัน504สี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็ว1กิกระยะการใช้งานนาน7วันนะครับก็ครบไปทั้ง7ตัว7รหัสแล้วนะครับก็ลองกดสมัครกันให้ครบทุกตัวทุกรหัสนะครับเผื่อจะมีตัวใดตัวหนึ่งที่สามารถใช้งานได้นะครับส่วนใครกดได้ก็ยินดีด้วยนะครับส่วนคนที่กดไม่ได้ก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ